สวัสดีครับ มาพบกับเกมหมากรุกไทยออนไลน์ พบกับคุณขุนศึกเล็กนะครับ อืม ยังไม่บ่งบอกนะครับว่าจะขึ้น หมากรูปแบบไหน เพราะว่าเพิ่งเดิน <laughs> อ่า นั่นแหละ เปิดเบี้ยตัวนี้ก็น่าจะเป็นม้าโยงขวานะครับ อืม แล้วก็ม้าโยงขวาเหมือนกันนะ เอ้า เดี๋ยวนะครับ ทำไมก็ขึ้นมาแบบนี้เอ่ย ต้องการที่จะ ระเบิดหน้าบ้านเหรอ หรือว่าจะเล่นม้ามังกรนะครับ ม้ามังกรไม่มีอะไรยากเย็นนะครับ ขึ้นม้ามังกรมาผมก็ระเบิดหน้าบ้านไปเลยนะจ๊ะ ไม่ต้องไปฟังเสียงนกเสียงกาใดๆนะครับ นี่จ๊ะ กดไว้ก่อน ไม่หลบเลยเฮ้ย อ่า อย่าให้เขาแทงสวนขึ้นมานะ จะเป็นทางเม็ดผมเลยเนี่ย สวยมากเลยนะครับ ผมก็ย้ายกลับมาเป็น ม้าเทียม นะ นี่จ้าโอ้สวย เบี้ยตรงนี้ผมไม่จิ้มนะครับ มันอยู่ตรงนี้ดีมากเลยนะ เอาไว้สกัดเม็ด เบี้ยหน้าขุนผมเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ยฮะ ที่เขากินไปเนี่ย <coughs> ไม่สนนะจ๊ะ ขึ้นไปก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวเขาต้องมากด ต้องกดนะครับ ไม่กดผิดหวังเลยอ่ะ <coughs> ต้องสกัดไว้ก่อนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวหน้าเบี้ยผมจะพัง โอ้โห สวยงาม นี่หลบมาก่อนนะครับ เอาอย่างนั้นเหรอ อย่างนี้ดีกว่านะ ระเบิดหน้าบ้านไปเลยนะครับ มันก็รู้ว่ามันก็ไม่ ไม่ดีอะครับ ระเบิดหน้าบ้านตัวเอง เออ แต่ ผมคิดว่า เออ เอาอยู่ไหม ผมจะเอาอยู่ไหม นะครับ มาดูก่อนที่ว่าผมจะเอาอยู่ไหม ไล่เรือเราไล่เรือเรา นะครับ อืม โคนขึ้นมาเหรอ เราก็มาขึ้นสิครับ ไม่รู้ว่าทางใครสวยกว่ากันเว้ยงานนี้ ผมก็ต้องหลบก่อนนะ หลังจากนั้นผมก็หลบมาเลยครับโอ้โห สวยงามค่ะ แต่โคนผมยังขาดขาดอยู่นะครับ รีบกลับไปผูกเลยเหรอ วันนี้ครับ สวยสิวันนี้เลยผมเปิดเกมแล้วนะ ถ้าเขาไม่กินนี่ผมจะ ทิ่มเข้าไปหามาคู่เลยนะครับ เออเขาต้องกินนะ นี่นะครับ ถ้าเขามามาจับเรือผมกินเบี้ยเลยนะครับ เอาทำไมทำอย่างนั้นวะน่ะ จะหงายจริงดิ แต่ผมไม่อยากเอาคู่นี้เลยอะ เบี้ยคู่นี้ดีมากเลยนะครับแต่เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ถ้าผมแทงไป แทงตัดไปเลยเงี้ยเนาะ เนี่ยครับ ใช่ไหมม้าก็ต้องเสียตำแหน่ง แล้ว เดี๋ยวคือตอนแรกเนี่ยเขาต้องเอาเม็ดแรกก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องหนีม้า หืม อ่าอย่างนั้นได้อย่างนั้นได้อ่ะ อ่าอย่างนี้ครับมันจะดูไปวุ่นวายไปกันใหญ่ป่าวะเนี่ย หืม อ่ะ ก็เหมือนเดิมป่ะ อ๋อมาไล่เรือตรงนี้ต่ออีกเหรอ ยกม้าหนียกม้ามาเหรอครับ อืม อ่าไป ไม่ยอมแพ้เลยนะ ไม่ยอมแพ้จริงเหรอเนี่ย ก็ไม่เลิกนะ เดี๋ยวนะครับ ถ้าเราหลบไปเขาก็เอาม้าไปจับไล่อีกนะพอมาถ้าม้าไปจับไล่เนี่ย ก็ไม่เป็นไรแล้วนะอ่ะจับม้าไปจับไล่ เพราะม้าตรงนั้นมันยังติดอยู่ไง คราวนี้จะดูวุ่นวายเลยนะครับ ถ้าเป็นผมผมตัดเบี้ยเบี้ยหงายทิ้งไปแล้วนะผมไม่สนใจนะครับเอาเกมไปบุกตัวอื่นไว้ ทำไมทำอย่างนั้นนะครับ ผมก็กินลุกก่อนสิครับนะ นี่ผมกินลุกก่อนนะครับ อ่าเสร็จแล้วผมกินไม้อีกทีหนึ่งนะครับ นะ ได้ไหมจบเลยนะ อืมโอเคนะครับ มาครับมาพบกับเกมหมากรุกไทยออนไลน์นะครับผม พบกับคุณ โทล่าใช่ไหม หืม หืมเดินไวนะครับ แป๊บเดียวขึ้นมานี่แล้วนะ เบี้ยกล้ามปูเหรอ ไม่สนนะครับ ไป คุณขึ้นมาผมกดเลยนะ ผมกดตรงนี้ด้วยนะครับ เขายังไม่ขึ้นโคนนะ เออ ขึ้นแล้วอ่ะมา ไม่กินผมทิ่มไล่เลยครับให้ม้าเขาเสียตำแหน่งไปนะ เอาม้าให้กลับไปตามนู้นใช่ไหม ถ้าเราทิ่มไล่เม็ดไปอ่ะ เป็นเบี้ยสูงอะนะ อย่างนี้ได้ไหม นี่ อืม นี่ครับปูสี่เบี้ยไปเลยนะครับ <coughs> ก็ต้องกิน เอานี้กินนะครับเอาม้ากินเดี๋ยวเขาก็แทงทะลุทะลวงขึ้นมาวุ่นวายไป ใหญ่โตมโหรสกเลยนะคราวนี้ ถ้าเราขึ้นตัวนี้อะ ขึ้นตัวนี้เป็นตัว นะครับ ให้มันหนาแน่นหนาแน่นเข้าไว้ อ่ะไป เขาทิ่มไล่ม้าไม่ได้นะครับ ผมลุกคาดเลยนะครับ อืม อืม ผมก็แทงนี่เลยจ้า หืม อ่ะ มานี่ครับ อืม ทิ่มไล่ม้าผมก็กินเลยนะ กินแล้วเดี๋ยวผมเอาม้ามาจับนะครับ ถ้าเขาทิ่มไล่ม้าผมเนี่ย ผมเอาเบี้ยกินเนี่ย นี่เอาเบี้ยกินนะ เนี่ยครับ ผมก็เอาม้ามาจับเลย นะครับ ถ้าอย่างนั้นผมกินนี่เลยนะครับ นี่จ้ะ แล้วผมก็แทงสวนขึ้นไปเนี่ย อืม โคนเขากินไม่ได้นะ เขาต้องหนีม้านะครับ ถ้าเขาแทงสวนมาผมก็กินม้าฟรีนะ อืม เขาต้อง ผมว่าให้ดีเขาต้องหลบขุนนะครับ หลบขุนไปผูกม้า เอาท้อหนีม้า เฮ้ย มันจะไปกันใหญ่โตมโหรสกเนาะ กินลุกเราเหรอ ถ้าเราผูกไว้ก่อนได้ไหมอ่ะ อันนี้ดีกว่า นี่ เดี๋ยวเขาลุกมาใช่ไหม กินลูกมาแล้วไปติดนะครับเขาหลบไปแล้วก็กินเบี้ยคืนนะ อ่ะนี่ครับหลบมา อืมไม่เป็นไรครับกินครับ นะ ถ้าเขากิน เม็ดผมใช่ไหมผมก็ลุกฆ่ากินเรือเลย นะครับ อ๋อเขายอมนะครับ แต่ถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดเราเอาเรือกินม้า ได้ไหม เอาเรือกินม้า ปุ๊บแล้วเสร็จแล้วก็เอาม้าไปจับ ปุ๊บเราจะได้ม้าสองตัว ได้ม้าสองตัวไหม ไม่เอาอะครับเดี๋ยวเขาเอาโคนมาแก้ได้ นะแต่ถ้าเกิดเราลุกกินโคนล่ะครับ แต่ม้าก็จะอยู่ไงมันจะดูวุ่นวายเยอะแยะไปหมดเลยเว้ย <laughs> กินฟรีไปก่อนดีกว่าไหม ลุกกินก่อนดีวะเดี๋ยวก่อนนะ ตัดสินใจไม่ ถูกเลยอ่ะ นะครับถ้าเกิดเราลุกนี่เราได้กินโคนฟรีนะครับ แต่เขาก็มีม้า เขามีก็มีดิเราก็มีม้าเรามีโคนคู่ด้วย เออม้าแรกม้า ดีกว่านะไม่ลุกกินเรือด้วย ไม่รู้คิดถูกผิดนะ อ่ะเดี๋ยวผมกินไล่เรือไปก่อน อ๋อนี่ครับ หืม คืออะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเรือมาอีกลำนะพูดถึงนะ จะดูเยอะแยะเลยนะ จะกินโคนผมไงประเด็นอะ ผมกินนี่เลยแล้วกันนะครับ ถ้าเขาเอาขุนกินผมลุกฆ่ากินเรือนะ ถ้าเขาม้ากินผมก็กินเรือนะครับ อ่าไม่เห็นเรือไงลุกเข้าไป จะมาจับกินโคนผมเหรอ นี่ผมเล่นแบบละเอียดขึ้นเลยนะครับคิดคิด คิดทุกช็อต <laughs> ปกติก็ก็คิดนะครับ แต่แบบ เป็นโรคเดินเร็วไงอันนี้ต้อง ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการเดินสักนิดหนึ่งนะครับ ไม่งั้น ไม่งั้นมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อืมคู่ต่อสู้เริ่มโมโหนะครับเริ่มปลงนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ